สวัสดีครับลูกค้าครับผมได้ Isuzu D-Max ตัว 1.9 เกียร์ออโต้มาคันนะครับพวงมาลัย multifunction เลยนะครับ จอ LED นะแล้วก็หัวเกียร์ออโต้รถสวยพร้อมใช้นะลูกค้า นี่เพิ่งได้มาตอนเช้านี่เองครับไปเอาบ้านรถที่บ้านลูกค้ามานะคันนี้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะข้างในสวยมากเลยครับลูกค้า 575,000 บาทไปลูกค้าผมเอาไวๆดีกว่าปีนี้ปี 2020 นะ รถสวยจริงๆครับตัวนี้จัดได้60แล้วนะ เนี่ยเอาไวๆครับถ่ายกันไปเลยลูกค้าสวยแล้วฉ่ำๆเลยดูไหม รถเดิมจริงๆครับอันนี้ สวยจัดเลย ถามพี่จิ๊บดิพี่จิ๊บบอกสวยจัดเลยดูดิดูเบาะครับเบาะมิกกี้เมาส์ด้วย หาไม่มีนะลูกค้าคันนี้น้อยมากนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยมีใครลงทุนนะตัวนี้นะตอนนี้ได้มาเปล่าๆเลย575,000 บาทครับ ปี 2020 นะลูกค้ารถสวยสีขาวมุก แม็กโรงงานครับยางใหม่4เส้น เอากันไวๆลูกค้าตัวนี้เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน สวยจัดเลยนะครับลูกค้าใครสนใจก็โทรได้นะครับ 0906247414 นี่ขาวมุกนะผมยังไม่ได้เก็บงานเลยนะมันมีก็มีรอยแบบ ขับมามีหินกระแทกอะไรพวกนี้ รอยปกตินะรถใช้งาน เนี่ยลูกค้าเดี๋ยวดูนะ ฝากระโปรงเดิมนะลูกค้า ดูตามโทรศัพท์ผมเลยนะเดิมจริงคันนี้สวยจริง 575,000 บาทลูกค้า เอาไปไวๆครับตัวนี้จัดได้60นะลูกค้า ตกผ่อนอยู่ประมาณ8น่าจะ 8,000 กว่าบาทนะลูกค้าตัวนี้4ประตูเกียร์ออโต้นะ รถสวยเดิมยางใหม่4เส้นแม็กโรงงานลูกค้าสวยจริง บันไดครบชุดแต่ง บ้านๆครับตัวนี้ นะบ้านๆครับ ใครสนใจก็โทรได้นะครับ 0906247414 รถจอดอยู่ที่รถบ้านในเฮง2ถนนกลาพฤกษ์บางแคนะ ลูกค้า add ไลน์เบอร์นี้ไว้มีรถจะ turn ก็ add เบอร์นี้ไว้มีสำเนา มีรูปถ่ายรถถ่ายรูปไมล์มาไมล์น้อยๆเราซื้อแพงนะลูกค้าตัวนี้สวยมากเลยลูกค้าหมัก นะสวยมากข้างบนมีผ้าใบนะลูกค้าสวยจริง สวยครับลูกค้าคันนี้สวยจริงๆใครสนใจก็โทรนะครับทิ้งเบอร์นี้ไว้ 0906247414 อารีนะลูกค้าโทรมาได้นะครับตอนนี้ใครสนใจโทรได้เลยจัดได้60นะลูกค้าเอาไป 575,000 บาท ทักมาเลยครับผมทักมาเลยนะครับสวัสดีครับ